เป็น Ford Everest ตัวสปอร์ตนะครับบวกแพ็กเกจด้านหน้าตัวนี้ชุดแต่งของ Victor เขามีสัญลักษณ์ของ Victor นะครับนะครับแม็กเดิมเป็นลายของตัวสปอร์ตเขา ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับส่วนยางนะครับเปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนเฉพาะยางนะด้านข้างจะมี blind spot ด้วยนะครับสามารถที่จะล็อกรถ นะครับพอล็อกกระจกก็พับนะครับกุญแจนะครับอยู่ในกระเป๋าเรานะหรือถือก็ได้นะครับหรือเราปลดล็อก แล้วก็ฝาท้ายนะครับฝาท้าย hands-free นะครับก็สามารถที่จะ เปิดได้ในการใช้รีโมทนะครับปิดนะครับสามารถที่จะกดสองครั้งก็ได้นะครับหรือเตะ นะครับเตะแล้วก็ถอยนะขนาดแปดนิ้วนะนะครับแล้วก็หน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางตัวนี้ก็จะเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเป็นสิบสองนิ้วสังเกตง่ายๆก็คือมีกล้องรอบคันแล้วก็โช้คฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงก็เปิดที่ด้านคนนั่งนะ ยกขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับก็ลูกค้าที่ลังเลนะครับที่จะออกรถฟอร์ดนะครับลองโทรปรึกษาผมได้เลยวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถนะครับผมที่ถือถึงหน้าร้านลูกค้าเลยนะครับคือร้านนะครับอุดมชัยรีไซเคิลนะครับผม อยู่แถวลาดกระบังใช่ไหมครับผมร่มเกล้าเนาะของเก่าครับของรีไซเคิลนะครับสามารถที่จะมามาที่หาร้านที่นี่ได้นะครับผมบริการดีแน่นอนนะครับราคานี่
เยี่ยม
เยี่ยมแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Ford Everest นะครับด้วยความที่น้องเป็นผู้หญิงขับด้วยนะครับผมแล้วก็ระบบนะครับเยอะขนาดไหนนะครับตัวนี้น้องนะครับเป็นผู้หญิงนะครับขับปลอดภัยแน่นอนนะครับด้วยมีเซ็นเซอร์หน้าระบบเตือนรอบคันนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผมอย่างไรนะครับวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆพ่อๆแม่ๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับผมการรับรถวันนี้นะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้อธิบายการใช้งานของรถแล้วถ้าไม่เข้าใจนะครับสามารถที่จะติดต่อ ทีหลังได้นะครับบริการหลังการขายเรามีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างขอบคุณมากนะครับครับกิจการรุ่งเรืองครับผมครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวคันนี้นะครับเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะนะครับผม คันนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเพราะเป็น Ford Everest ตัวสปอร์ตนะครับบวกแพ็กเกจนะครับผมสปอร์ตบวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับผมคือคันสีดำและแต่งเป็นสไตล์ Victor นะครับผมคือภายในนะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ อัตโนมัติหก speed นะครับผมเกียร์อัตโนมัติหก speed ตัวนี้นะครับผมก็เครื่องแรงอยู่แล้วนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับการต่อเกียร์นี่ก็ smooth เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็คือราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับจะได้เป็นกล้องรอบคันนะนะครับกล้องรอบคันนะครับผมก็โชว์ที่หน้าจอกลางขนาดสิบสองนิ้วเลยนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับจะมีกล้องนะครับที่ด้านหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็มีที่ฉีดนะครับฉีดน้ำด้วยนะครับเวลาเราเปิดที่จะ ฉีด ที่ปัดน้ำฝนนะครับผมน้ำยาปัดน้ำฝนนะครับผมน้ำก็จะฉีดตรงนี้ด้วย นะครับแล้วก็ชุดแต่งของ Victor ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้ชุดแต่งของ Victor เขามีสัญลักษณ์ของ Victor นะครับเป็นสีดำเงานะครับตัดกับขอบนะครับแก้มตัวนี้ก็จะเป็นสีเทา นะครับ จะเป็นสีเทาด้านตัดนะครับ ให้ดูมีเฉดสีมีมิตินะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ จะมีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์เนี้ยดีอย่างไรนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะกันนะครับ ผมจะกันเอ่อเวลาเรามองไม่เห็นนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมระบบนะครับก็จะมีเสียงเตือนนะครับ ผมด้านหน้าเพิ่มความปลอดภัยให้นะครับ แล้วก็ ไฟไฟจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะ เห็นไหมครับ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี อ่ะขยับมาที่ไฟหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับผมแล้วก็จะมีไฟ Daytime ขนาดใหญ่เลย นะครับ จะมีไฟ Daytime ขนาดใหญ่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เราเปิดสถานะเราเปิดประตู ไฟ Daytime นะครับผมไฟ Daytime ตรงนี้ก็จะติดเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ไฟนะครับแผงไฟไฟหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟสีขาวนะ ไฟ แอล อี ดี Reflector นะครับ แผง แอล อี ดี อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับส่องไปที่โคมนะครับทำให้ไฟไม่ฟุ้ง อ่าแล้วก็กระจังหน้ากระจังหน้าจะเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ เพราะของสปอร์ตตัวนี้สวยอยู่แล้วนะครับ เป็นกระจังหน้าเดิมเห็นไหมครับ คำว่า Ford ตัวนี้โลโก้จะรมดำนะครับ ผมสังเกตง่ายๆ สีดำเงานะครับ แล้วก็อะคริลิก อะคริลิกตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ เป็นอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ สีดำอ่าจะมาจากโรงงาน โอเคด้านล่างนะครับ ผมด้านล่างผมลืมบอกไปนะครับ ผมก็คือการกระแทก ตัวนี้ผมจะใส่เป็นกันกระแทกเหล็กให้นะครับ ตัวสปอร์ตจะใส่กันกระแทกเหล็กสองชิ้นนะนะครับ ผมคือของเดิมจะมีมากับโรงงานก็คือเป็นกันกระแทกแบบเป็นพลาสติกนะครับ ผมแต่เนี้ยผมจะใส่กันกระแทกเหล็กให้ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ มาที่ด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้นะครับ ผมที่เห็น คิ้วล้อ ตัวนี้จะใส่คิ้วล้ออของตัว วิเตอร์นะครับผมเพราะว่าเราใส่วิเตอร์นะครับ ด้านหน้าแล้วเราต้องใส่คิ้วล้อด้วยเพื่อให้มันเสมอกันนะครับ อันนี้ก็ใส่แปะเข้าไป สามารถเลือกได้นะครับ อยากได้แบบเรียบแบบนี้ก็ได้ หรืออยากได้แบบโป่งนะครับ แบบสี่นิ้วก็ได้เช่นเดียวกัน ครับ แต่ลูกค้านะครับ อยากได้แบบเรียบนะครับ ก็คืออยากได้แนบกับตัวตัวรถเลย แล้วก็จะเข้ากับล้อนะครับผม แม็กนะครับจะเป็นแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมเป็นลายของตัวสปอร์ตเขา ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับส่วนยางนะครับ เปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนเฉพาะยางนะนะครับ ยางโตโยนะครับโตโยไทยนะครับ Open Cross Country นะครับผม คันนี้ของ อาร์ ที นะครับ ขนาดยางนะครับ สองเจ็ดห้า บางคนอาจจะถามว่า สองเจ็ดห้า คืออะไรนะครับ คือหน้ายางนะครับ สองเจ็ดห้า นะครับทับ ห้าห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ห้าสิบห้า ก็คือแก้มยางนะครับทำไมบางทีอาจจะเห็นคลิปผมนะครับ แต่งนะครับผมใส่ ล้อแม็กเดิม แต่เปลี่ยนแค่ยาง ด้วยความที่เรา คุยกับลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าบางทีไม่มีไอเดียน้องเขาไม่มีไอเดียในการแต่งนะครับ ผมแล้วก็เขายังถามว่าเดี๋ยวเปลี่ยนล้อแม็กดีไหมยังไงดีนะครับ ผมก็แนะนำว่าล้อแม็กเดิมนะครับ แข็งแรงแข็งแรงทนทานนะครับ ผมเราเปลี่ยนแค่ ยางก็สวยแล้วเพราะว่าล้อแม็กของตัวสปอร์ตเนี้ยมาก็สวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่เห็นดิสเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับของตัวสปอร์ต ด้านข้างนะครับผมตัวนี้นะครับด้านข้างจะมี blind spot ด้วยนะครับ ก็คือจุด อับนะครับด้านข้างจุดบอดด้านข้างนะครับเรามองไม่เห็นนะครับเราจะเปลี่ยนเลนนะครับตัวนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนให้ด้วยนะครับตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับก็มีตัวนี้ให้ด้วย แล้วตัวนี้ก็สามารถที่ดันไปข้างหน้าได้นะครับผมเพื่อการการกระแทกจากด้าน หลังนะครับ แล้วก็มี smart keyless นะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะล็อกรถ นะครับพอล็อกกระจกก็พับนะครับกุญแจนะครับอยู่ในกระเป๋าเรานะหรือถือก็ได้นะครับหรือเราปลดล็อก เห็นไหมครับตัวนี้ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็ตัว เบ้ารองมือเบ้ารองมือตัวนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำเงานะครับผมให้เข้ากับตัวรถนะครับเป็นสีดำเงาดูสวยงามเลยนะครับกันรอยนะครับกันรอยกันเล็บต่างๆชายบันไดนะครับบันไดด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีดำบันไดเป็นสีดำราวหลังคาตัวนี้ก็เป็นสีดำกันสาดก็ติดเป็นแบบหนาให้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟนะครับเดี๋ยว หนึ่ง สอง สามด้านล่างตัวนี้เห็นไหมครับ ด้านล่างตัวนี้เป็นชุดแต่งของชุดวิเตอร์เขาเช่นเดียวกันนะครับวิเตอร์ผมจะเล่นเป็น ลายเส้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ท่อยอดนิยมก็คือท่อเลขแปดเขานะครับเป็นท่อเลขแปดเขาเป็นท่อ คู่นะนะครับสามารถเลือกได้จะเป็นท่อเหลี่ยมท่อกลมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คันนี้ที่เห็นนิยมกันก็เป็นท่อเลขแปดนะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นชุบโครเมียมเห็นไหมครับ สวยงามนะครับแล้วก็ไฟนะครับผมไฟตัวนี้ไฟท้ายของ แอล อี ดี เขาเป็น signature นะนะครับผม เป็นลายเส้นของตัวสปอร์ตสวยงามนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายตัวนี้ก็มีไฟเบรกไฟถอยนะครับคำว่าเลสเห็นไหมครับ เวลาเราเบรกนะครับก็จะเป็นสีแดงเวลาถอยนะครับก็จะเป็นสีขาว เห็นไหมครับแต่เวลาเราวิ่งปกติทั่วไปนะครับไฟตัวนี้จะไม่ติดนะแต่ด้วยแผง แอล อี ดี ของเขานะเป็นสีขาวก็สามารถ มองเห็นเด่นชัดเลยนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะครับก็สามารถที่จะ เปิดได้ในการใช้รีโมทนะครับ กดสองครั้งนะนะครับเห็นไหมครับฝาท้ายก็จะเปิดนะครับผม อ่าแล้วก็ภายในนะครับพรมตัวนี้ก็จะปิดพรมอย่างหนาให้นะครับเป็นพรม เก้า ดี นะครับพรมตัวนี้ก็จะเป็นสีดำได้ดำนะนะครับของนี้ที่ผมบอกไปก็คือการกระแทกของเดิมก็คือลูกค้าไปนะครับใส่กันกระแทกเหล็กให้แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับสายพ่วงแบกสายลากจูงไฟฉายนะครับให้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับปัจจุบันนี้บันทึกหน้าอย่างเดียวไม่พอกล้องบันทึกหน้าหลังก็แถมให้กับลูกค้า นะครับเป็นการแถมให้กับลูกค้านะครับมาจากโรงงานไม่มีนะนะครับเบาะตอนที่สามนะครับก็พับนะครับพับมือนะนะครับของตัวสปอร์ตนะครับเห็นไหมครับพับมือตอนนี้นอนราบได้เลยนะครับสามารถวางของสัมภาระได้แล้วก็การปิดนะครับสามารถที่จะกดสองครั้งก็ได้นะครับหรือเตะ นะครับเตะแล้วก็ถอยนะนะครับถอยมาได้เช่นเดียวกันแต่บางคนอาจจะกลัวว่ามีการหนีบหรือเปล่านะครับไม่หนีบนะอันนี้มีน้ำหนักเบานะครับเพราะเราเป็นระบบ safety นะครับบางทีเรามีเด็กนะครับผมก็อาจจะกลัวมันหนีบนะครับอันนี้ไม่มีหนีบแน่นอนนะครับเพราะเป็น safety ตีกลับแน่นอนนะครับกดสองครั้ง นะครับ การเปิดฝาท้ายการปิดฝาท้ายนะครับมีด้วยกันสี่วิธีวิธีที่หนึ่งนะครับผมก็กดที่รีโมทนะครับสองครั้งวิธีสองคือใช้เท้าเตะนะครับผมเป็น kick sensor นะวิธีที่สามนะครับผมสามารถที่กดตรงนี้ได้ กดได้เลยวิธีที่สี่นะครับผมก็สามารถที่กดที่ ใต้พวงมาลัยนะครับผมก็จะมีที่กดอยู่ ของตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับของตัวสปอร์ตคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับภายในของตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับของตัวสปอร์ตก็จะเป็นโทนดำนะครับแล้วก็ ทำพรมนะครับเอาพรมผมก็พรมเป็นดำได้ดำให้นะครับเป็นพรมเข้ารูป เก้าดี นะครับภายในกว้างขวางนะครับตอนที่สามก็กว้างนะ หน้าจอนะครับหน้าหน้าจดหน้าปัดนะครับหน้าหน้าปัดตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าปัดขนาดแปดนิ้วนะนะครับแล้วก็หน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางตัวนี้ก็จะเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเป็นสิบสองนิ้วสังเกตง่ายๆก็คือมีกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้ก็ฟังก์ชัน ต่างๆนะครับใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ มี Wireless Charge นะครับชาร์จไร้สายได้นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีระบบนะครับตัวนี้เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัติแล้วก็ เบาะหนังสวยงามนะครับเป็นสไตล์ของสปอร์ต เบาะนะครับปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าเห็นไหมครับปรับไฟฟ้าทั้งคนขับและก็คนนั่งเลยคู่หน้านะครับตัวนี้จะเป็นการปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับการใช้งานนะครับใช้งานง่ายนะครับบางคนอาจจะไม่ เข้าใจนะครับผมก็คือสามารถที่จะดันนะครับผมดันหาได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ดันหลังด้วยนะครับ ใช้งานเป็น push start นะครับใช้งานง่ายเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับปรับสูงต่ำของระยะไฟได้ แล้วก็โช้ค ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงก็เปิดที่ด้านคนนั่งนะครับผมไม่ใช่คนขับนะนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เปิดฝั่งนี้นะครับผมก็ใช้งานสะดวกนะครับผมใช้งานง่ายนะครับ ยกขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับ ก็จะติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ จะเป็นโช้คฝากระโปรงเพราะปกติจะมีเหล็กค้ำเห็นไหมครับ จะเป็นเหล็กค้ำแล้วนะครับ ก็ติดโช้คเพิ่มเข้าไปนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ผมพอน้องนะครับ น้องเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ผมก็คือ เอ่อทำให้ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ เครื่องยนต์นะครับที่ผมบอกไปก็คือ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะนะครับผมแล้วก็มอเตอร์ ใบพัดนะครับ ใบพัดพัดลมนะครับ แยกนะครับ แยกกับตัวเครื่องต่างหากเห็นไหมครับ จะแยกแยกต่างหากนะครับผมแล้วก็หม้อน้ำตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำระบบปิดนะครับหม้อน้ำแตกหม้อน้ำรั่วดูที่ น้ำยาหล่อเย็นได้เลย นะครับเห็นไหมครับ บุเสียงอย่างดีนะครับเพราะฟอร์ด เอเวอเรสต์ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เสียงเงียบนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ช่วงล่างแน่นช่วงล่างดีนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เทคโนโลยีจัดเต็มนะครับผม ลูกค้าที่ลังเลนะครับที่จะออกรถฟอร์ดนะครับลองโทรปรึกษาผมได้เลยนะครับ ตอนนี้รถยนต์ฟอร์ดรุ่นนี้ขายดีมากนะครับทำไมลูกค้าถึงมั่นใจซื้อฟอร์ดแล้วก็ต้องมาออกกับผมนะครับผมด้วย detail การแต่งนะครับผมบางทีลูกค้ายังไม่เข้าใจการแต่งนะครับเดี๋ยวอยากจะแต่งสวยๆผมแนะนำให้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นเซลล์มืออาชีพนะครับผมก็คือการแต่งรถหลายๆคันแล้วนะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับผมของ Ford Everest ตัวนี้อ่าลูกค้านะครับผมถ้า ยังสงสัยอะไรลองเข้าไปดูนะครับการแต่งนะครับผมในช่องผมได้นะครับพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับผมก็ลองไปดูการแต่งการส่งมอบหรือการแนะนำการใช้งานของรถนะครับผมแล้วก็ถ้าสงสัยก็โทรโทรหาผมเลยหรือ แอด ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรก็ได้นะครับหรือแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ